เรื่องของการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์แบบนี้ การปฏิบัติงานของคุณครูรวมทั้งการประเมินผลจะมีการดำเนินการอย่างไร เรียนเชิญท่านเลขาค่ะ
ประเทศเราวันนี้กำลังเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ย เราก็มีรูปแบบในการดำเนินการจัดการเรียนการสอนและแบ่งพื้นที่ ผมผมใช้รูปแบบสั้นๆกันแล้วกันว่ามีพื้นที่ที่มีความเข้ม ข้นสูงนะครับ นั้นอยู่เดิมทีเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ก่อนเปิดภาคเรียนแล้วนะครับในเรื่องการเตรียมการคือก่อนวันที่สิบสี่ ตอนนั้นเรามี พื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยอยู่สี่จังหวัด แล้วนอกนั้นก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในกลุ่มสีอื่นสามสีที่ที่ท่านปลัดได้กรุณานำเรียน อย่างไรก็ตามเรามีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนห้ารูปแบบเอาไว้ที่ท่านปลัดก็นำเรียนไปแล้ว แต่สิ่งที่เรานำสู่การปฏิบัติเนี่ยผมแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วน ส่วนที่เราเตรียมการเอาไว้แต่เดิมนี่ก็คือสี่จังหวัด ห้ามออนไซต์ แล้วเราก็ดำเนินการไปได้ด้วยดีทั้งสี่จังหวัดก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่วันนี้เรามีจุดเปลี่ยนก็คือเรามีจุดเพิ่มขึ้นมาอีกหกจังหวัด ซึ่งก็ได้ถือปฏิบัติตามมาตรการที่เราตกลงกันไว้คือ ไม่มีออนไซต์ แล้วก็เราก็ไปใช้สี่รูปแบบ นะซึ่งเราได้เตรียมการไว้แต่ต้นว่า ในรูปแบบการเรียนห้าประเภทนี้เราสามารถสลับกลับไปมากันได้ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับโดยประเมินวันต่อวัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในในในสี่จังหวัดนั้นเรามีรูปแบบชัดเจนแล้วหกจังหวัดที่เกิดขึ้น ใหม่ ก็ต้องถือปฏิบัติตามสี่จังหวัดที่เคยปฏิบัติมาแล้วคือไม่มีออนไซต์ แต่มีการจัดเรียนการสอนรูปแบบอื่น ในสี่รูปแบบ แล้วให้ผสมประสานกันได้นะครับไม่ใช่ฟิกตายตัวแบบใดแบบหนึ่งในสี่รูปแบบในสิบจังหวัด แต่เราเปิดโอกาสให้ใช้หลายๆรูปแบบ ปนกันไป เพราะเราคำนึงถึง ความพร้อมของนักเรียน ความสมัครใจของผู้ปกครองและนักเรียนด้วย และก็ความสะดวกต่ออันนี้เพื่อไม่ให้กระทบเรื่องอุปกรณ์การเรียนการสอนของนักเรียนอีกทางหนึ่งด้วย อันนี้ก็ถือว่าดำเนินการไปได้ด้วยดี ส่วนจังหวัดอื่นๆนอกเหนือจาก หกจังหวัดไอ้สิบจังหวัดเนี่ย เราก็ได้สื่อสารกันตั้งแต่ต้นเช่นเดียวกันว่า ให้ถือปฏิบัติตามรูปแบบที่ที่เรากำหนดเอาไว้แต่เดิมก็คือหนึ่ง ให้โรงเรียนในพื้นที่อื่นเนี่ยสีอื่นไม่ว่าสีแดงธรรมดาไปจนถึงสี สีเหลือง เหนือสีส้มเนี่ย เราก็บอกว่าสามารถเปิดได้สอนได้ทั้งห้ารูปแบบ แต่เราจะเข้มงวดในรูปแบบออนไซต์ ว่าถ้าใครจะจัดออนไซต์เนี่ยคุณต้องประเมิน นะครับตนเองก่อนนะคือประเมินโรงเรียนว่า ในสี่สิบสี่ข้อคุณผ่านการประเมินไหม ถ้าผ่านการประเมินแล้วต้องเสนอชื่อไปยังเขตแล้วเขตต้องเสนอไปยังศูนย์ควบคุมโรคติดต่อจังหวัด ได้รับอนุญาตแล้วก็ทำการจัดการเรียนการสอนได้ แล้วนอกจากนั้น เราก็ต้องทำการตามมาตรการสบคนะที่กำหนดทุกประการ จากนั้นก็ต้องเตรียมทำความสะอาดอาคารสถานที่ ทุกประเภทให้ครอบคลุมแล้วก็เปิดการเรียนการสอน ซึ่งการเรียนการสอนออนไซต์ก็ยังกำหนดอีกว่าให้เลือกเอาใน ห้าหก รูปแบบ หนึ่งสลับกันมาเรียนในโรงเรียนขนาดใหญ่สลับเช้าบ่ายสลับวันต่อวันสลับเป็นสัปดาห์ ก็แล้วแต่พื้นที่ความความเหมาะสม อันนี้ สิ่งที่เรากำหนดและนอกจากนั้นเนี่ยแต่ละวันเนี่ย จะต้องมีการประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคลด้วย ก่อนที่จะเรียนในแต่ละวันว่ามีความเสี่ยงสูงหรือต่ำหรืออย่างไรถ้ามีคนเสี่ยงสูงก็ต้องคัดกรองอีกทีนึงไปเรียนอีกเฉพาะที่เฉพาะทาง เพื่อป้องกันปัญหาซึ่งที่ผ่านมาก็ดำเนินการได้เป็นอย่างดี ส่วน วิธีอื่นๆนะครับเราเราเปิดออนไซต์ก็จริง เราก็ยังเปิดโอกาสให้นักเรียนเลือกได้ด้วย ว่าถ้าเปิดออนไซต์แล้วเนี่ยผู้ปกครองยังไม่มั่นใจนักเรียนยังไม่พร้อม และยังไม่เชื่อมั่นว่าจะปลอดภัย ก็ยังเลือกเรียนในรูปแบบอื่นๆได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำมา แล้วก็ประเมินที่ผ่านมาก็ทำได้ดี แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับที่ต่อจากท่านปลัดก็คือว่า วันนี้ขยายจากสี่เป็นสิบ แล้ววันนี้กระแสของการระบาดเกิดจากแคมป์คนงานบ้างหรือคนเคลื่อนไหวจากจากกรุงเทพ และเขตพื้นที่ปริมณฑลไปยังพี่น้องต่างจังหวัด ก็จะมีการแพร่ระบาดของโรคนี้ค่อนข้างมีแนวโน้มสูงขึ้น ตรงนี้ต่างหากที่อยากจะสื่อสารไปยัง โรงเรียนทุกโรงเรียนว่า ในขณะที่เราออนไซต์อยู่เนี่ยเราต้องพร้อมเสมอว่าวันพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ออนไซต์ก็ได้เพราะการระบาดอาจจะเกิดขึ้นโดยฉุกเฉินฉับพลัน เราต้องพร้อมที่จะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบอื่นได้ทันท่วงที ก็ขอให้ทุกผอ.เขตทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่นอกเหนือสิบจังหวัด ก็ได้เตรียมการรองรับสถานการณ์ว่าถ้าออนไซต์ไม่ได้ เราจะ on อะไรนะครับในสี่รูปแบบ ก็ให้เตรียมพร้อมต่อสถานการณ์ตรงนี้ ก็ก็ขอสื่อสารเรื่องการจัดการเรียนการสอนเป็นเบื้องต้นและอย่างไรก็ตามนะครับเท่าที่ผ่านมาก็ขอชื่นชมท่านผู้อำนวยการผอ.โรงเรียนและคุณครู ได้มีรูปแบบนวัตกรรมที่เราใช้ร่วมกันว่าวันนี้เราใช้พื้นที่เป็นฐานนวัตกรรมขับเคลื่อนทุกพื้นที่มีรูปแบบ ที่จัดการเรียนการสอนโดยอาศัยบริบทและความจำเป็นพื้นฐานขับเคลื่อนการศึกษาได้เป็นอย่างดีแต่ทั้งนั้นและทั้งนี้เนี่ย เราต้องอยู่บนพื้นฐานของความยืดหยุ่น นะครับไม่มีความเครียดให้กับใคร แล้วให้ทำงานร่วมกันและเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุขทั้งคุณครูผู้ปกครองและก็นักเรียนครับ
ค่ะ เมื่อเราได้ฟังแล้วก็รู้เลยว่าคุณครู ที่โรงเรียนรวมทั้งเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ต้องทำงานกันอย่างหนักภายใต้ความปลอดภัย แต่การเรียนรู้ต้องไม่หยุดนิ่ง ภายใต้ห้าออนตรงจุดนั้น ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดทั้ง สิบ จังหวัดหรือจังหวัดอื่นๆนะคะ